โปรแกรมจิตคำพูดอันทรงพลัง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโชคดี สิ่งดี และข่าวดีทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งพลังแห่งความรัก ความสำเร็จมาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้ามาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ที่สร้างเงินพันล้านให้กับฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและชีวิตก้าวหน้า ฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตมอบความรัก ความรวย ความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุดให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างรายได้จากการทำสิ่งที่ฉันรักและสนุกง่ายๆ ฉันรู้ว่าฉันมีพลังมากมายในการสร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงง่ายๆ ฉันขอบคุณที่ทุกการกระทำของฉันส่งผลให้ฉันสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความโชคดี ชีวิตฉันก้าวหน้าขาขึ้นทุกวัน ฉันเปิดรับเรื่องดีๆ ข่าวดีและโชคดีทั้งปวง ฉันเปิดรับความโชคดีที่จักรวาลมอบให้ทุกวัน ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาได้พบกับโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จที่รวดเร็ว ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ความโชคดีและความสำเร็จหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันไม่หยุดหย่อน ฉันเป็นคนที่โชคดีดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวันทุกๆเวลา โชคดีและความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งและความสุข ขอบคุณทุกการลงทุนและการตัดสินใจที่นำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งความรัก ความสำเร็จ ความมั่งคั่งให้กับฉันทุกวัน ทุกความคิดและการกระทำของฉันดึงดูดโชคดี สิ่งดี ข่าวดีเข้ามายังไม่หยุดยั้ง ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ทุกความฝันและเป้าหมายของฉันกลายเป็นจริงง่ายๆด้วยการคิดและการทำง่ายๆ ขอบคุณที่อาชีพของฉันทำให้ฉันร่ำรวยและประสบความสำเร็จง่ายๆ ข่าวดีเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโชคดี สิ่งดี และข่าวดีทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งพลังแห่งความรัก ความสำเร็จมาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้ามาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ที่สร้างเงินพันล้านให้กับฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและชีวิตก้าวหน้า ฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตมอบความรัก ความรวย ความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุดให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างรายได้จากการทำสิ่งที่ฉันรักและสนุกง่ายๆ ฉันรู้ว่าฉันมีพลังมากมายในการสร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงง่ายๆ ฉันขอบคุณที่ทุกการกระทำของฉันส่งผลให้ฉันสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความโชคดี ชีวิตฉันก้าวหน้าขาขึ้นทุกวัน ฉันเปิดรับเรื่องดีๆ ข่าวดีและโชคดีทั้งปวง ฉันเปิดรับความโชคดีที่จักรวาลมอบให้ทุกวัน ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาได้พบกับโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จที่รวดเร็ว ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ความโชคดีและความสำเร็จหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันไม่หยุดหย่อน ฉันเป็นคนที่โชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวัน ทุกๆเวลา โชคดีและความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งและความสุข ขอบคุณทุกการลงทุนและการตัดสินใจที่นำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งความรัก ความสำเร็จ ความมั่งคั่งให้กับฉันทุกวัน ทุกความคิดและการกระทำของฉัน ดึงดูดโชคดี สิ่งดีๆ ข่าวดีเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ทุกความฝันและเป้าหมายของฉันกลายเป็นจริงง่ายๆ ด้วยการคิดและการทำง่ายๆ ขอบคุณที่อาชีพของฉันทำให้ฉันร่ำรวยและประสบความสำเร็จง่ายๆ ข่าวดีเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโชคดี สิ่งดี และข่าวดีทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งพลังแห่งความรัก ความสำเร็จมาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้ามาให้กับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ที่สร้างเงินพันล้านให้กับฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและชีวิตก้าวหน้า ฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตมอบความรัก ความรวย ความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุดให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างรายได้จากการทำสิ่งที่ฉันรักและสนุกง่ายๆ ฉันรู้ว่าฉันมีพลังมากมายในการสร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงง่ายๆ ฉันขอบคุณที่ทุกการกระทำของฉันส่งผลให้ฉันสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและความโชคดี ชีวิตฉันก้าวหน้าขาขึ้นทุกวัน ฉันเปิดรับเรื่องดีๆ ข่าวดีและโชคดีทั้งปวง ฉันเปิดรับความโชคดีที่จักรวาลมอบให้ทุกวัน ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาได้พบกับโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จที่รวดเร็ว ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ความโชคดีและความสำเร็จหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันไม่หยุดหย่อน ฉันเป็นคนที่โชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวันทุกๆเวลา โชคดีและความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งและความสุข ขอบคุณทุกการลงทุนและการตัดสินใจที่นำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่จักรวาลส่งความรัก ความสำเร็จ ความมั่งคั่งให้กับฉันทุกวัน ทุกความคิดและการกระทำของฉัน ดึงดูดโชคดี สิ่งดีๆ ข่าวดีเข้ามายังไม่หยุดยั้ง ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ทุกความฝันและเป้าหมายของฉันกลายเป็นจริงง่ายๆ ด้วยการคิดและการทำง่ายๆ ขอบคุณที่อาชีพของฉันทำให้ฉันร่ำรวยและประสบความสำเร็จง่ายๆ ข่าวดีเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ